หอม เอ่ย หอมดอกกระถิน โรยระริน เคล้ากลิ่น กองฟ้า
มาตามธีมก็ต้องมีเพลงนี้ครับ มนต์รักลูกทุ่งที่แทบจะเรียกว่าเป็นเพลงประจำชาติของวงการลูกทุ่งไปแล้วก็ว่าได้ครับ แต่มนต์รักลูกทุ่งเวอร์ชันนี้พิเศษสุด เพราะเป็นการร้องโดยครูแคทคัทลียา ลูกทุ่งสาวเสียงดีที่ฝึกมาให้โดยเฉพาะ เพื่อความขลังของทีมงานที่พาย้อนวันวานตั้งแต่ก่อนมีนิยามคำว่าลูกทุ่ง กระทั่งกำเนิดคำนี้เมื่อช่วงปี สองพันห้าร้อยเจ็ด จากรายการชื่อเพลงลูกทุ่งปรากฏสมาชิกคนสำคัญของวงดังจุฬารัตน์ผ่านหน้าจอทีวี อย่างพ่อชายเมืองสิงห์ที่ก็มาร่วมงานขับขานเพลงดังประจำตัวฉบับเรียบเรียงใหม่ พร้อมด้วยลูกชายตีนฤพลพานทอง ที่ตอนนี้เป็นอีกคนสำคัญอยู่เบื้องหลังทำเพลงดังในวงการ
เร โนนคร ที่นี้ช่างมีมนต์ขลัง
ก่อนต่อด้วยความมันแบบฉบับลูกทุ่งอีสานในยุคปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด โดยตัวแทนอย่างเอ๋พจนา กระทั่งมาถึงเพลงยุคราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ พร้อมพี่เป้าสายันและพี่แอลยอดรัก ก่อนลูกทุ่งซบเซาและฟื้นตัวอีกครั้งด้วยสมศรี หนึ่งเก้าเก้าสอง ของยิ่งยงยอดบัวงาม แล้วทำให้ลูกทุ่งรุ่งเรืองถึงขีดสุดกับยุควิทยุ เอฟ เอ็ม ที่มีทั้งรักน้องพรของสดใสรุ่งโพทอง และสนุกสนานกับนักร้องที่มี เอ็ม วี ทั้งรุ่งสุริยาและลูกน้ำพาเมล่าบาวเดน
ตายซะให้รู้แล้วรู้รอด ตายซะให้รู้แล้วรู้รอดเขาจะไปกอดกับใครก็เชิญ
จริงๆแล้วลูกทุ่งคือ never die <laughs> ลูกทุ่งคือไม่ไม่ไม่เคยตายจริงๆอะเพราะว่าด้วยพื้นฐานของคนไทยเราส่วนมากเนี่ยเราจะสนุกแล้วเราจะชอบเพลงลูกทุ่งกันเพราะฉะนั้นเนี่ยพอพอเพลงเพลงลูกทุ่งเนี่ยจะยากมากที่จะหายไปโดยเด็ดขาดหายไปโดยสิ้นเชิงเพราะว่าเอ่อพวกเราส่วนใหญ่เราจะอยู่กับเพลงลูกทุ่งกันเยอะตั้งแต่เด็กตั้งแต่เป็นรุ่นต่อรุ่นมาเลยอะค่ะ
วันนี้บอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่เหมือนว่าเราได้ทำการบ้านอย่างเต็มที่ เพราะว่าครูเพลงที่ที่ร้องก่อนหน้าเราแล้วเราต้องมาร้อง cover หรือมาร้องในวันนี้สดๆให้คนฟังเนี่ย มันต้องแบบมานะต้องเนี้ยบอะนะ
ลูกทุ่งในยุคนี้ คือในเรื่องของเพลงเนี่ยบทเพลงมันก็เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยใช่ไหมครับเราจะไปพาดพิงหรือจะไปไปว่าเขาเปลี่ยนไปอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ได้หรอกนะครับอยู่ที่การสร้างสรรค์แล้วก็ในยุคที่เปลี่ยนไปแต่ถ้าเรายัง ช่วยกันนะครับช่วยกันสนับสนุนช่วยกันสร้างสรรค์บทเพลงลูกทุ่งของเราอาจจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของเนื้อหาให้เข้ากับยุคสมัยแต่วิธีการร้องลูกทุ่งนี่มันต้องมาจาก หัวใจมาจากครูบาอาจารย์เขาบอกว่าคือเป็นความความเป็นธรรมชาติความเป็นบ้านๆแล้วก็การนำเสนอด้วยด้วยความจริงใจ
ลองมาหาดูสิ ลองมาอ้อนดูสิ โปรยคำหวานมาสิ ใจดวงนี้อาจยอม
ยังมีเซอร์ไพรส์ที่มามอบความสุขส่งความสนุกให้แฟนๆ ด้วยจิ้มชวนชื่น พกความฮามาป่วนเวทีพร้อมบทเพลงเพราะๆ เพราะลูกทุ่งก็อยู่ในสายเลือดตามรอยพ่อดมชวนชื่น ม่วนจอยแบบฉบับลูกทุ่งแท้ๆ ย้อนวันวานกันตั้งแต่แรกเริ่มเรียกลูกทุ่งถึงปัจจุบัน ผ่านคอนเสิร์ตสารพันลั่นทุ่งบางเขน สู่ หก ทศวรรษมนต์รักเพลงลูกทุ่ง มอบเป็นของขวัญวันปีใหม่ เวลาบ่ายสามโมงตรงวันนี้
เอาแล้ว เอาแล้ว เจอคู่แข่งแล้ว